รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่วง World Gas นับแบงค์แจกโชค คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาเยี่ยมร้านนี้เลยเหล่าบู
น่ะลูกชิ้นเต้นได้ค่ะ
อ่า ใช่ลูกชิ้นเต้นได้ไหมคะเต้นด้วยไหมตึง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 นี่ร้านนี้สนุกสนานไม่พอนะครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยด้วยมีก๋วยเตี๋ยวหลายแบบหลายเส้นมากมีเส้นอะไรบ้างครับ
เต้นค่ะ ค่ะ มีเส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่เจียมอีค่ะ
เขาบอกเย็นตาโฟที่นี่อร่อยมาก
อร่อยค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยนะฮะขายมากี่ปีแล้ว
ขายมาสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ ตั้งแต่อายุสิบเก้าค่ะ
ร้านนี้เขาใช้ World Gas ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช้มานานยังโอ้
ตั้งแต่เปิดร้านค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมใช้แบบนี้นะฮะใครก็ได้บอกเรามาเราจะให้นับแบงค์แจกโชคครับมานับแบงค์กันดีกว่านะครับกติกาสามสิบวินาทีนะครับนับได้ตอบถูกกันไปเลยนะครับใบละยี่สิบบาทพร้อมหนึ่งสอง เร็วเร็วเร็วสิบวินาทีแล้ว เหลือสิบวินาทีครับ หมดเวลา ได้กี่ใบครับ
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดหนึ่ง
สอง
สองสามสามสิบเก้า สี่สิบ
สิบ
สอง สี่สิบเอ็ดเย้ ก๋วยเตี๋ยวร้านเนี่ยลูกชิ้นอร่อยนะครับสะอาดเจ๊ฉัดก็ใจดีด้วยร้านนี้นะครับเล่าบูลูกชิ้นเต้นได้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ธนาคารกสิกรไทยค่ะ ซอยพันท้ายค่ะ หมู่บ้านมั่งมีค่ะ
แล้ววันนี้นับได้ตอบถูกนะครับ ดับเบิลยู พี Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับมอบให้เลยนะครับแปดร้อยยี่สิบบาทเย้ สนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas มาแถวบางโพนี่ของอร่อยเยอะเลยนะครับแต่วันนี้มีคุณผู้ชมนะฮะท่านหนึ่งแนะนำบอกว่าให้มาทานโจ๊กร้านนี้ครับเพราะว่าเอกลักษณ์ก็คือเขาใช้หม้อทองเหลืองนี่ไงโอ้โห ทำไมต้องใช้หม้อทองเหลืองเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันเลยนะครับร้านนี้ครับแป๊ะโจ๊กหม้อทองเหลืองนะครับ ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อันนี้เป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้ว
รุ่นที่สามแล้วครับ
ตกลงร้านนี่สามสิบแปดปีเหรอมันน่าจะเกินแล้วนะ
เกินแล้วครับน่าประมาณห้าสิบกว่าปีละเกือบห้าสิบปี
ทำไมต้องใช้หม้อทองเหลืองฮะ
เออมันจะร้อนเร็วครับต้มแล้วไม่ไหม้แล้วกลิ่นจะหอมคือเวลาเราต้มไฟเราจะแรงนะครับพอเวลาเราต้มเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับไหม้ยากแล้วมันจะตูดมันจะไม่ทะลุถ้าเป็นหม้อรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะทำให้ตูดทะลุง่าย
อ่า อ๋อ แล้วอย่างนี้ก็ต้องไปสั่งทำ
สั่งทำครับอันนี้สั่งทำที่เยาวราชคือตอนนี้หาหาคนทำพวกนี้ค่อนข้างยากละ
บางทีบอกว่าเอ๊ะต้มโจ๊กหม้อทองเหลืองแล้วมันก็คงโจ๊กหมูสับธรรมดามีโจ๊กอย่างอื่นแปลกกว่าเขาไหมร้านนี้
อ่ามีครับอันนี้ตอนนี้เรานำเสนอเป็นโจ๊กข้าวไรเบอรี่
โอ้โห
อันนี้เราลองทำดูแล้วคือลูกค้าก็มี request มาหลายคนนะครับ
แล้วก็มีนี่อะไรโจ๊กไข่ระเบิดโจ๊กเด็ก
อันนี้โจ๊กเด็กไข่ระเบิดเนี่ยจะเป็นเหมือนโจ๊กที่แบบเราต้มเราเอาโจ๊ก ตักโจ๊กนะครับใส่ในหม้อตักหมูใส่ไปหน่อยนึงแล้วตั้งไฟให้มันเดือดปุ๊บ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 หลังจากนั้นเสร็จเราจะเอาไข่โยนลงไปแล้วก็ตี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 พอมันแตกพอมันจะได้กลิ่นหน่อยๆเราก็ตักโจ๊กที่เป็นข้นๆหัวโจ๊กใส่ลงไปแล้วก็คนอีกทีหนึ่ง
อ่า อ่า อืม แล้วก็มีโจ๊กหอยอีกใช่ไหม
ใช่ครับโจ๊กหอยนางรม
ส่วนโจ๊กธรรมดายังมีอยู่
โจ๊กธรรมดาก็มีครับก็เป็นโจ๊กหมูข้างในใส่ไข่ปกติ
เนื้อโจ๊กหรือว่าข้าวโจ๊กมันต่างกับร้านอื่นยังไง
คือถ้าเป็นร้านอื่นจากที่สังเกตนะครับเขาจะใช้ปลายข้าวแต่ของเราเนี่ยจะใช้ข้าวหอมมะลิเป็นเม็ด
อ่า อ่า
แล้วเราจะเอาไปแช่ในในน้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนให้มันเปื่อยหลังจากนั้นเราจะใช้น้ำซุปกระดูก
โอ้ อืม
ลงไปต้มทั้งหม้อให้มันบานออกมาเต็มหม้อจะได้เป็นหัวโจ๊กน้ำซุปเราจะใช้เป็นกระดูกคาตัง
อืม อืม
นะครับใช้วันหนึ่งประมาณ เกือบสิบโลบางทีคุณพ่อก็จะแอบแอบหย่อนลงไปแล้วก็พอกลางคืนปั๊บจะทิ้งคือเราก็จะใช้วันต่อวัน
อ๋อ หมูนะหมูหมูสับ
หมูของเราเนี่ยเราจะ คุณพ่อจะไปที่ตลาดเองแล้วจะไปดูเป็นหมูที่เป็นแผ่นหลังแล้วเราจะบดเองแล้วเราก็จะมีสูตรหมักการบดครั้งหนึ่งเราจะบดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโลถึงสองร้อยโลต่อครั้ง
อ่า โอ้โหทีนี้มาถึงเรื่องราคาบ้างมีทองเหลืองเนี่ยคิดแพงไหม
ครับ ไม่แพงครับสามห้าสี่สิบ
แล้วพวกโจ๊กที่เป็นแบบว่าท็อปปิ้งเยอะๆล่ะ
ท็อปปิ้งเยอะๆก็เต็มที่ก็หกสิบบาทถ้าเป็นธรรมดาก็ห้าสิบบาท
อาป้าเนี่ยเขาเพิ่มโจ๊กปลามาให้บอกไม่ค่อยมีคนทำนะครับโจ๊กปลากระพงนะครับแต่ผมอยากชิมตอนนี้คือโจ๊กไข่ระเบิดก่อนสภาพโจ๊กมันก็ต้องเงี้ย อืมเออหอมดีนะฮะเนื้อโจ๊กเขาเนี่ยละเอียดนุ่มดีคราวนี้มาโจ๊กทะเลบ้างโอ้โห อืมแต่โจ๊กทะเลนี่คุณก็จะได้กลิ่นความเป็นซีฟู้ดหน่อยนะตัวนี้กำลังมาฮะโจ๊กข้าวไรเบอรี่ ได้ความหอมความเนียนไปอีกแบบหนึ่งนะนี่มีหอยนางรมด้วยต่อไปครับโจ๊กปลานี่ไม่ค่อยมีคนทำขายเท่าไหร่ ร้านอยู่ไหนคุณเดช
บนถนนประชาราษฎร์สายหนึ่งนะครับปากซอยประชาราษฎร์ยี่สิบติดกับเซเว่นครับผม
อ่าบางโพนะครับคุณผู้ชมแวะมาเลยนะครับวันนี้ผมมีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบโดย ดับเบิลยู พี Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับมอบให้ทางร้านเอาไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าเรามาเยี่ยมแล้วนะครับ
ได้ครับผม
ช่วงหน้าครับร้านเด็ดสูตรดีคิวพีจัดให้ครับ ร่วมสนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง ร้านเด็ดสูตรดีคิวพีจัดให้ วันนี้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับพาคุณผู้ชมเนี่ยมานั่งทานอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่ตรงนี้นะครับครัวคุณกุ้งนะครับสโมสรราชนาวีของกองทัพเรือนะครับพี่กุ้งอยู่นี่แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่กุ้งครับที่นี่เป็นอาหารไทย original เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะไทย original ค่ะ
โอ้โหมีกี่เมนูทั้งหมด
ทั้งหมดสามร้อยกว่าเมนูนะคะ
อืมแต่มีเมนูหนึ่งที่คนก็พูดถึงบ่อยผมลองมาทานดูคือปลากระพงทอดราดน้ำยำสมุนไพร
ค่ะ ใช่ค่ะปลากระพงทอดกรอบสมุนไพรที่นี่เราใช้ปลากระพงสดนะคะทอดให้เหลืองกรอบแล้วก็ทำน้ำยำราดสามรสนะคะจะมีเปรี้ยวเค็มหวานแล้วก็มีเครื่องสมุนไพรทั้งหลาย
ครับ อืม โอ้โหพูดปุ๊บน้ำลายสอเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นเนี่ยขออนุญาตเข้าไปหลังครัวเนี่ยไปดูสูตรเด็ดของน้ำยำสมุนไพรนี้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะน้ำยำต้องปรุงให้ได้รสเปรี้ยวเค็มหวานกำลังดีเราจะปรุงด้วยเกลือน้ำตาลน้ำปลาและขาดไม่ได้น้ำส้มสายชูกลั่นที่ใสสะอาดได้มาตรฐานเคี่ยวจนได้ที่นำเครื่องสมุนไพรราดบนตัวปลานะคะตามด้วยน้ำยำเท่านี้ก็ได้ปลากระพงสมุนไพรตามแบบฉบับของครัวคุณกุ้งแล้วล่ะค่ะ
คุณผู้ชมครับมีโอกาสแวะมานั่งทานได้เลยนะครับบรรยาก ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสบายๆวันนี้ที่ครัวคุณกุ้งนะครับอยู่ที่ไหนครับ
มีที่สโมสรราชนาวีของกองทัพเรือนะคะแล้วก็ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะบางใหญ่แล้วก็ที่อ่างทองนะคะอำเภอป่าโมกแล้วก็ลำพูนนะคะถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ค่ะ
วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชู คิว พี นะครับมอบให้ทางร้านไว้ทำทุกเมนูอร่อยๆด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คิว พี น้ำส้มสายชูมั่นใจมาตรฐาน คิว พี จากประเทศญี่ปุ่น